การทางพิเศษแห่งประเทศไทย หรือ กทพ. ถูกจัดตั้งขึ้นในรูปแบบของรัฐวิสาหกิจ ในปีพุทธศักราช 2515 โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งคือ 1. สร้างหรือจัดให้มีการทางพิเศษ ตลอดจนบำรุงและรักษาการทางพิเศษ 2. ดำเนินงานหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับทางพิเศษ และธุรกิจอื่นที่เกี่ยวเนื่องกับทางพิเศษ หรือที่เป็นประโยชน์แก่การทางพิเศษ ซึ่งการทางพิเศษได้ดำเนินงานมานานกว่า 40 ปี และด้วยหน้าที่ของการทางพิเศษที่จะต้องทำหน้าที่ดูแลปรับปรุงทางพิเศษนั้น จึงได้มีโครงการพัฒนาคุณภาพป้ายจราจรบนทางพิเศษขึ้น และได้มอบหมายให้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี โดยศูนย์วิจัยและพัฒนาการจราจรและขนส่ง TDRC ภายใต้การดูแลของสำนักวิจัยและบริการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ครับ สวัสดีครับ ผมในนามของนักวิจัยของศูนย์จราจรนะครับ ก็เป็นศูนย์ที่อยู่ในสวทนะครับ ภายใต้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องโครงการพัฒนาป้ายของการทางพิเศษที่ทางศูนย์จราจรได้รับการว่าจ้างนะครับ ให้ดำเนินการนะครับ ก็โดยหลักการก็คือทางการทางพิเศษเนี่ยก็มีป้ายที่ใช้สำหรับการแนะนำเส้นทางนะครับ โดยเฉพาะการแนะนำไปสู่จุดมุ่งหมายนะครับ ตามความต้องการหรือการตามทิศทางของการขับรถของผู้ขับรถทั่วไปอยู่แล้วนะครับ คราวนี้ที่ผ่านมาเนี่ยในรอบหลายสิบปีที่ทางการทางได้มีทั้งทางด่วนขั้นที่ 1 และขั้นที่ 2 ตอนนี้ก็ดูแลบูรพาวิถีนะครับ ทางด่วนใต้ ทางด่วนต่างๆของการทางพิเศษเนี่ยก็เริ่มมีการคิดว่าป้ายที่เราเคยดีไซน์หรือออกแบบไว้เนี่ยประมาณ 20 ปีที่แล้วเนี่ยมีการปรับปรุง หรือควรจะมีการปรับปรุงอย่างไรบ้างนะครับ เนี่ยมีลักษณะป้ายที่พิเศษกว่ากรมทางหลวงหรือหน่วยงานราชการอื่นๆ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วหน่วยงานต่างๆพวกนี้เนี่ยจะเป็นป้ายขนาดเล็ก ขนาดเล็กคือ อย่างเช่นป้ายของกทมในป้ายซอย พวกนี้ก็ขนาดเล็ก แต่การทางพิเศษเนี่ยมีลักษณะพิเศษคือ ป้ายของเขาเนี่ยจะเป็นขนาดใหญ่ ท่านจะสังเกตนะครับว่ามันจะเป็นป้ายที่แขวนอยู่บนอากาศ ก็คือเราต้องทำโครงเหล็กค่อมเข้ามานะครับ เราก็เริ่มไปเก็บข้อมูลทุกป้ายเลยนะครับ ของการทางพิเศษนะครับ มีทั้งหมดอยู่ประมาณ 400 ป้ายนะครับ ที่เป็นป้ายเขาเรียกว่าป้ายแขวนนะครับ ที่มีโครงสร้างแข็งแรงเนี่ยมีประมาณ 400 ป้าย เราก็ทำการไปถ่ายภาพเก็บพิกัดโดยใช้ GPS แล้วนำลงมาเก็บใน Database นะครับ ซึ่งเราพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้ผู้ใช้เนี่ยได้ผู้ใช้ก็คือคนของการทางพิเศษเนี่ยได้เห็นว่าป้ายอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับ เราใช้ Google นะฮะโดยเฉพาะ Google Application เนี่ยเข้ามา Overlay เพื่อแสดงทิศทางแสดงตำแหน่งนะครับ ให้ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฐานข้อมูลทั้งหมด 400 ป้ายรูปต่างๆพวกนี้เราได้ทำการเก็บข้อมูลทั้งหมดให้กับการทางพิเศษ คราวนี้มาถึงของขั้นในการศึกษาแล้วก็ ให้ข้อเสนอแนะนะครับ เราพบว่า ป้ายการทางพิเศษจริงๆก็ ถูกออกแบบนะครับ ได้อย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ นะครับ ในระดับประมาณถ้าเต็ม 10 นี่ก็ระดับ 8 ถึง 9 ขึ้นไปนะครับ แต่คุณภาพอาจจะเสื่อมสภาพไปเนื่องจากกาลเวลานะครับ เราแนะนำว่า ป้ายเนี่ย แทนที่จะใช้ เมื่อ 20 ปีที่แล้วนะฮะเราจะใช้ เหมือนกับเขตหรือพื้นที่เป็นหลักนะฮะเช่น ดาวคะนอง บางซื่อ นะครับ บางโค พวกนี้เนี่ยเราแนะนำให้ทางการพิเศษเนี่ย ไม่ควรใช้ ชื่อของพื้นที่นะครับ เป็นหลักเราก็เห็นว่าเราควรจะปรับปรุงให้ใช้ตามชื่อถนนนะฮะเช่นลงพระราม2เป็นต้นนะครับ หรือ ถ้าไปไกลๆหน่อยก็อาจจะเป็นสมุทรสาครอย่างเงี้ยเราก็โอเคนะครับ แต่ที่เฉพาะ ที่ที่อาจจะไม่มีคนรู้จักเลยเนี่ยเราให้ยกเว้นนะฮะให้ไปใช้ชื่อถนนเป็นเกณฑ์นะฮะยกอย่างเช่นบางโคเนี่ย มันไม่ชัดเจนว่ามันอยู่ตรงไหนของบางโคนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ชื่อถนนลงไปเนี่ยจะแน่นอนกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวทางของเราก็คืออันนั้นอันดับแรกที่เราแนะนำไปนะฮะอันดับที่2เนี่ยมันมีป้ายบางส่วนที่ เนื่องจากว่ามันตัดกับถนนหลายสาย แล้วก็เป็นระบบทั้ง ทางที่ต้องจ่ายตังค์หรือไม่จ่ายตังค์ก็ตามนะครับผมยกตัวอย่างเช่น ทางด่วน สาย จากสุขสวัสดิ์นะครับ วิ่งไปบางนานะครับ ตรงจุดตัดตรงนั้นนะครับ บางพีสุขสวัสดิ์จุดตัดตรงนั้นเนี่ยจะเห็นว่าเราสามารถออกถนนบางนาก็ได้ นะออกได้ทั้งทางล่าง นะครับ คือทางที่วิ่งข้างล่าง และออกไปได้ข้างบนทางด่วนก็ได้ นะฮะทำให้การออกแบบป้ายเนี่ยจะต้องออกแบบใหม่ทั้งหมด เนื่องจากว่าเดิมเนี่ย มันอาจจะยังไม่มีทางเชื่อมหรือมีทางเชื่อมยังไม่สมบูรณ์นะครับ อันนี้เราแนะนำว่าแยกนี้จำเป็นต้องออกแบบใหม่ทั้งหมดนะครับ เราก็ให้คำแนะนำในการออกแบบไปนะครับ สิ่งสำคัญอันหนึ่งที่ทางการพิเศษคำนึงเป็นอย่างยิ่งก็คือ ต่อไปเราจะมีชาวต่างชาติ ซึ่งมาใช้ทางพิเศษ อยู่เป็นประจำ นะครับ ปัญหาของชาวต่างชาตินี่คือ เราทำการวิจัยนะครับพบว่า ชาวต่างชาติเนี่ย ไซส์ของฟอนต์แบบไหนหรือการแนวทางการวางในตำแหน่งไหนก็ตามเนี่ยเราได้ทำเป็น simulation นะครับเป็นแอนิเมชันเป็นภาพเคลื่อนไหวเลยว่าจำลองการขับรถ ของชาวต่างชาติเนี่ยขึ้นมาอยู่บนคอมพิวเตอร์อันนี้เราได้ไอเดียมาจากการเล่นเกมนะฮะก็ เป็นเกมที่สามารถขับรถไปและสามารถเห็นตัวตึกเห็นตัวป้ายนะฮะแต่เราเน้นที่ป้ายนะฮะเราทำแบบจำลอง3มิติเลยนะครับของทั้งโครงข่ายแล้วก็เราลองขับรถไปแล้วก็ลองสมมุติว่าเราติดป้ายแบบนี้แบบนี้ผู้ขับขี่จะมีความคิดเห็นอย่างไรนะฮะก่อนที่เราไปติดจริงเราก็ทำ ภาพเคลื่อนไหวให้กับการทางพิเศษเพื่อจะเป็นคำแนะนำใน การติดตั้งป้ายด้วยนะครับคราวนี้ สาระสำคัญของงานนี้เนี่ยที่เราให้คำแนะนำแล้วทางการทางพิเศษเนี่ย มีความชอบนะฮะก็คือ เรามองถึงว่าถ้าผู้ใช้ทางเนี่ยเป็นชาวต่างชาติการอ่านชื่อป้ายอย่างเช่นบางนาดาวคะนองหรือการอ่านชื่อสถานที่แจ้งวัฒนะเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเองนะครับหรือคนไทยเองนะฮะ ถ้าผมไม่ติดชื่อภาษาไทยให้อ่านเฉพาะฝรั่งชื่อภาษาอังกฤษอย่างเดียว คนไทยเองก็มีความยากลำบากที่จะอ่านคำว่าแจ้งวัฒนะที่สะกดเป็นภาษาอังกฤษ ยังไม่นับว่าฝรั่งไม่มีความคุ้นเคยกับภาษาไทยนะฮะคำว่าแจ้งวัฒนะก็เป็นเรื่องที่อ่านได้ยากมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ให้คำแนะนำกับการทางพิเศษว่าต่อไปนี้เนี่ยสายบางนาดาวคะนองเนี่ยเราจะไม่ใช่ชื่อสายบางนาดาวคะนองแล้ว เราจะใส่หมายเลขให้แทนนะฮะยกตัวอย่างเช่นบางนาดาวคะนองเนี่ยใช้หมายเลข1เป็นต้นนะฮะอันนี้เนี่ยยังไม่มีข้อสรุปนะครับแต่เราให้ทุกเส้นทางที่อยู่บนทางการทางพิเศษเนี่ยให้เป็นหมายเลขเพราะฉะนั้นเวลาเราแนะนำกับชาวต่างชาติ เราก็จะแนะนำบอกว่าให้คุณขับรถ ขึ้นทางด่วนหมายเลข1พอถึงแยกตรงนี้เนี่ยถ้าคุณเห็นแยกแล้วชี้ไปหมายเลข2ให้คุณขับไปตามเส้นทางหมายเลข2ชาวต่างชาติเนี่ยเราทดสอบดูนะฮะถ้าชาวต่างชาติตามหมายเลข มันง่ายกว่าหรือการตอบสนองต่อคนขับเนี่ยดีกว่าการอ่านชื่อซึ่งจริงๆเราก็ได้ทำการวิจัยนะฮะซึ่งมันก็ ให้ผลออกมาตามที่เราคาดคิดก็คือ มีอัตราการอ่านได้ดีขึ้นในระดับประมาณสัก 10-20% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดสินใจที่เข้าช่องทางต่างๆของฝรั่งหรือของคนไทยเองเนี่ยถ้าตามลูกศรแล้วเนี่ยจะไปได้ดีกว่าคำว่าแจ้งวัฒนะซึ่งเราต้องตีความนะฮะอันนี้คือแนวทางในการคิดนะครับ อันที่สองที่ทางการทางพิเศษชอบในคำแนะนำของเราก็คือ เรามองว่า ทางออก ของการทางพิเศษเนี่ยโดยเฉพาะออกต่างๆเช่นออกสุขสวัสดิ์ นะฮะ ออก เพชรบุรี ออกท่าเรือนะฮะตรงทางออกนะฮะ ออกบริเวณกล้วยน้ำไทยตัวนี้ก็จะเป็นปัญหาอย่างยิ่งในการ ให้ฝรั่งบอกว่าเฮ้ยคุณขับรถไป บางนานะแล้วคุณออกอาจนรงค์ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องหรือออกกล้วยน้ำไทยเนี่ยเป็นเรื่องยุ่งยากที่ฝรั่งจะต้องจำและเราต้องจดนะฮะ ให้กับฝรั่งหรือให้กับคนต่างชาติให้เห็นว่า อันเนี้ยคุณต้องออกที่ กล้วยน้ำไทยหรือออกที่ คลองเตย นะครับหรือท่าเรือ ผมว่าฝรั่งหรือคนไทยเองเนี่ยกว่าจะสื่อสารกันให้รู้เรื่องเนี่ยก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าการทางพิเศษก็ได้แก้ปัญหาส่วนหนึ่งนะครับเช่นไปติดป้ายว่าเป็นน01-2 หรือต01-3 อันนี้จริงๆโดยเจตนาของการทางพิเศษก็คืออยากจะให้ ใช้ชื่อของทางด่วนชื่อของทางออกทางด่วนนะฮะเป็นตัวเลขหรือเป็นตัวอักษรผสมกันนะครับ จากการดีไซน์เมื่อก่อนสมัย 20 ปีที่แล้วเนี่ยเรามองว่าคนไทยเนี่ย มีความยากลำบากในการอ่าน ตัวเลขหรือตัวสื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับเราก็เลยใช้น01-1 หรือต01-2 นะฮะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยผ่านมา 20 ปีเนี่ย ทั้งคนไทยหรือชาวต่างชาติเองเนี่ย ชาวต่างชาติก็ไม่ต้องพูดถึงนะฮะนอหนูต่อเต่าต่างชาตินึกภาพไม่ออกอยู่แล้วมันเป็นยังไงนะครับ คนไทยเองเนี่ยแทนที่จะมีความเข้าใจว่าคำว่าน01-1เนี่ย การทางพิเศษต้องการสื่อสารให้เป็นชื่อทางออกนะแต่จริงๆเราทำการวิจัยโดยการสอบถามเนี่ยผู้ใช้ทาง งงๆนะว่า ไอ้ป้ายตรงนั้นเนี่ยมันคืออะไรไอ้น01-01อะไรเนี่ยมันคืออะไรนะทำให้การสื่อสารในเรื่องของทางออกเนี่ยมีปัญหา เราก็เลยแนะนำว่า เราอยากจะใช้ในระบบของมีจริงๆมีสองระบบนะคือทางออกเนี่ยเป็นหมายเลข1 2 3 4อย่างนั้นไปเลยนะฮะหรือถ้าเป็นแบบอเมริกาเนี่ยจะใช้ออกตามหลักกิโลเมตรนะฮะเช่นทางออกที่17เนี่ยอยู่ระหว่างกิโลเมตรที่17ถึงกิโลเมตรที่18เพราะฉะนั้นเนี่ยทางเราก็เสนอแนะว่าเราควรจะใช้ หมายเลขตามหลักกิโลเมตรของเส้นทางเป็นหลักนะฮะซึ่งจริงๆก็สร้างความสับสนได้บ้างนะครับเพราะว่าบางทีกระโดดไปอย่าง17ไปทางออกอีกทีอาจจะเป็น5ซึ่งมันอาจจะข้ามเส้นทางไปแต่ละช่วงอาจจะไม่เหมือนกันแต่เราคิดว่า ใช้ป้ายทางออกในระดับหมายเลขกิโลเมตรเนี่ยน่าจะสื่อสารได้ดีผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมขับในเส้นทางเดียวกันผมจะเห็นทางออกหมายเลข5หมายเลข8และต่อไปผมจะต้องออกที่ exit หมายเลข12ผมจะรู้เลยว่าผมเห็นหมายเลข exit หมายเลข9แล้วถ้าหมายเลข12เนี่ยจะต้องเดินทางไปอีกประมาณ3กิโลเมตรเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยรู้ว่า อีกกี่นาทีนะฮะถ้าเทียบกับความเร็วรถตัวเองเนี่ยว่าจะออกในเส้นทางนั้นยกอย่างเช่นเขาขับความเร็ว60กิโลเมตรต่อชั่วโมง3กิโลเมตรเขาควรจะใช้เวลาประมาณ3นาทีนะครับในกรณีที่ทางออกเนี่ยอาจจะมี กิโลเมตรนั้นนะครับอาจจะมี สองทางออกนะฮะเราก็เป็น 17A กับ 17B ซึ่งเราก็พยายามจะ convince ให้กับการทางพิเศษว่าไอ้ตัวเลข A หรือ B เนี่ยผมเชื่อว่าคนไทยที่มีอายุเกิน 40 ปีเนี่ย ก็น่าจะมีความเข้าใจอยู่ต่ำกว่า 40 ปีนี่คงไม่มีปัญหาเรื่องตัวหนังสือ A หรือ B นะฮะไม่เหมือนสมัยก่อนที่เราอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับภาษาอังกฤษนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวทางของเราก็คือเราปรับปรุงระบบ เรียกทางออกทั้งหมดนะฮะให้เป็นตัวเลขตามหลักกิโลเมตรนะฮะบวกกับ A หรือ B เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวทางที่เราเสนอไปเนี่ยก็ได้รับ การตอบรับนะครับจากการทางพิเศษนะครับก็ ในปี 56 หรือ 57 นี้นะครับทางการทางพิเศษเนี่ยจะมีแนวทางนะครับในการปรับปรุงป้ายทั้งหมดนะครับให้เพิ่มหมายเลขเส้นทาง 1 2 และปรับปรุงป้ายทาง ชื่อของทางออกนะฮะให้เป็นไปตามที่เราเสนอไปนะครับ ในแง่ของมหาวิทยาลัยเองเนี่ยนะครับเรามีนักศึกษาในระดับปริญญาโทเนี่ยที่เรียนทางด้าน transport อยู่ ในภาคโยธาเนี่ยปีหนึ่งก็ประมาณสัก10 คนนะฮะในระดับปริญญาเอกก็มีสัก 2-3 คนเพราะฉะนั้นเนี่ย นักศึกษาที่ได้รับองค์ความรู้นะครับในตรงนี้ไปนะฮะเราเอานักศึกษาได้รับปริญญาโท2ท่านนะฮะมาช่วยในการทำวิจัยว่า ป้ายแบบนี้การศึกษาชาวต่างชาติแบบนี้ก็ทำให้นักศึกษาของเรานะฮะมีองค์ความรู้ที่จะมองว่าการศึกษา ในต่างชาติที่จะมาใช้ในไทยเราไม่ได้ก๊อปปี้มาได้ตรงๆเราต้องมีการประยุกต์มีการทำให้มันเหมาะสมกับ ประเทศไทยของเรานะฮะเราไม่สามารถที่จะก๊อปปี้ของคนอื่นเข้ามาแล้วใช้ได้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ความรู้ต่างๆพวกนี้ก็จะกลับไปคืนสู่นักศึกษาในระดับปริญญาโทนะฮะส่วนนักศึกษาระดับปริญญาตรีเนี่ยก็ออกไปช่วยในการทำการเก็บ ตำแหน่งป้ายต่างๆนะครับก็ เขาก็จะได้เรียนรู้ว่าโอเคมันจำเป็นต้องเก็บเพราะว่าถ้าเราไม่เก็บเราก็ไม่รู้ว่าการทางพิเศษเนี่ยมีสักกี่ป้ายแล้วไม่รู้ว่าตำแหน่งของป้ายเนี่ยมันเหมาะสมหรือไม่ก็กราบขอบพระคุณนะครับการทางพิเศษที่ให้ ความ ไว้วางใจกับ มหาวิทยาลัยนะครับที่ทำนะฮะให้ได้ทำงานในระดับประเทศอย่างนี้นะครับก็เชื่อว่าถ้าหน่วยงานของรัฐหรือรัฐวิสาหกิจต่างๆเนี่ยได้ให้ความร่วมมือกับทางมหาลัยโดยการให้งบประมาณหรือจัดสรรทุนมาให้ผมเชื่อว่างานวิจัยต่างๆเนี่ยจะกลับไปสู่หน่วยงานต่างๆเหล่านี้นะครับก็ ขอขอบพระคุณมาในที่นี้นะครับ